สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมามาบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงิน นะครับผม โอเค อ่าตอนนี้เราอยู่กับหุ้นอัปเดตติดตามนะครับผมสำหรับ BANPU แล้วก็ HANA เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ BANPU กันนะครับผม อ่าก็ต้องบอกว่านะครับผมอ่าคราวที่แล้วผมมองว่าเฮ้ย กรอบเขาเนี่ยมันเหมือนจะแบบ sideway up อยู่นะ แต่ว่าเนี่ยในกรอบเล็กๆเนี่ยเหมือนเขากำลังทำ descending triangle descending triangle ก็คืออะไร ดูตรงเมาส์นะครับเนี่ย แนวรับเขาจะอยู่บริเวณเดิมนะครับผม แต่ว่า high ของเขาเนี่ยมันจะย่อลงมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วราคาเนี่ยก็จะบีบอัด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 เข้ามาเรื่อยๆตามกรอบนี้นะครับผมแล้วก็พรึบลงมานะครับผม นะ อันนี้คือ descending triangle นะครับผม อ่าคลิปที่แล้วที่เราพูดคุยกันไว้เนาะ มาดูถึง อาอาทิตย์นี้นะครับผม นะ รันเวย์ที่เคยเป็น sideway sideway up ของเขาเนี่ย สำหรับ BANPU นะครับผม วันไหนเนี่ยซูมเข้ามาใกล้ๆอ่ะ วันพฤหัสนะครับผม <laughs> ย่อลงมาเลยนะครับผมทำเป็น hammer ด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็ย่อลงมาก็ทำเป็น hammer ทั้ง วัน พฤหัสแล้วก็วันศุกร์ด้วยนะครับผมอืม ราคาก็จะอยู่แถวๆสิบสองบาทสามสิบตังค์เนาะที่ยังไม่ผ่านแต่วันพฤหัสเนี่ยเขาย่อลงมาลึกถึงสิบสองบาทเลยทีเดียวนะครับผม อืม ที่สำคัญ อาร์ เอส ไอ ยกโลเนาะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยกโลนะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเหมือนจะตัดเส้นสัญญาณนะครับผมก็ คือ นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวถอยกราฟออกมา อืม คือถ้าเขาย่อลงมาเห็นกรอบเส้นสีฟ้านะให้สังเกตเส้นสีฟ้านะครับผมข้างล่างคือแนวรับนะครับผมที่เขาลงมาแล้วไม่ค่อยผ่านเนาะ ส่วนเส้นสีฟ้าตรงนี้คือเส้น trend line นะครับผม การที่ เอ็ม เอ ซี ดี เขาตัดเส้นสัญญาณและ อาร์ เอส ไอ เขายก low ขึ้นเนี่ยทำทำเหมือนอ่า bullish divergence นะครับผม มันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะพุ่งขึ้นมาเอ้าแล้วทำไมถึงบอกว่าเป็น descending ล่ะก็เนี่ยถ้าเขาพุ่งขึ้นมานะครับผม พุ่งขึ้นมาแล้วชนอ่าเส้น trend line แล้วมันไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะย่อลงต่อไงครับ อืม bullish เพื่อขึ้นไปนะครับผมแต่เขาจะผ่านเส้น trend line ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปตามกันอีกทีหนึ่งเนาะก็แถวๆสิบสองบาทแปดสิบตังค์นะครับผม คือถ้าเขาผ่านเส้น trend line ที่ตีกดลงมาไม่ได้เนี่ยเส้นสีฟ้านะครับผม ยังไงสักเขาก็ต้องย่อลงมาย่อลงมารอบนี้มันก็เข้า ลักษณะของ descending นะครับ descending triangle เนี่ย ราคาบีบอัดบีบอัดลงมาเนี่ย มันไม่ผ่านก็พรึบนะครับผม อืม นะ BANPU เนี่ยผมยังมองมองอยู่ในทรงนี้อยู่นะครับผม แต่ระยะใกล้เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดเส้นสัญญาณและ อาร์ เอส ไอ เขายกโลเนี่ยราคาย่อลงมาอย่างนี้ มันเหมือนกับ bullish divergence นะครับผมแต่ถ้าขึ้นไปนะ แต่ถ้าขึ้นไปก็ต้องผ่านเส้น trend line เส้นสีฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับผมราคาแถวๆบริเวณ สิบสองบาทแปดสิบตังค์นะครับผม นะถ้าเด้งขึ้นไปรอบนี้ถ้าทะลุเส้น trend line ที่ตีกดลงมาไม่ได้ก็ มีความเป็นไปได้นะครับผมที่จะย่อต่อแล้วก็ทำเป็นรูปแบบ descending triangle นะครับผม สำหรับ BANPU นะครับอืม เดี๋ยวไปดูที่โบรกเกอร์กันหน่อย อืม อ่า หยวนต้าให้ราคาเป้าหมายสิบเอ็ดบาท ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีแค่โบรก เค เอส แล้วก็หยวนต้านะครับผมให้ ราคาเป้าหมายอยู่ที่สิบหกบาทแล้วก็สิบเจ็ดบาทเนาะ อืมอ่ะ เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับผมว่าเขาจะขึ้นไปทำได้ไหมคือสิบหก สิบเจ็ดบาทเนี่ย ทำไฮเดิมเลยนะครับผม เนี่ย ไอ้ทำทำไฮใหม่เลย ไฮไฮเก่าของเขาเนี่ยอยู่แถวๆสิบห้าบาทอืม โหดเกินนะครับผมโหดเกิน คือ ราคาแก๊สราคาอ่า ถ่านหินเนี่ย คือช่วงที่มันแบบพีคๆอ่ะคือเขามองว่า อ่ายุโรปเนี่ยอาจจะผ่านหน้าหนาวไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอ่ารัสเซียเนี่ยเขาไม่ส่งแก๊สไปให้นะครับผม เพราะฉะนั้น ยุโรปเนี่ยเขาก็ต้องหาแบบแหล่งพลังงานใหม่ๆเอ้ยไม่ใช่แหล่งพลังงานใหม่ๆเส้นทาง นำเข้าแก๊สใหม่นะครับผมอืม มันก็เลยทำให้แบบ กลุ่มพลังงานอย่างเงี้ยเออเนื้อหอมขึ้นมานะครับผมเกิดการเก็งกำไรกันขึ้นมานะครับผมแต่รอบเนี้ยยุโรปเนี่ยแน่ชัดเลยว่าสต็อกอ่าเชื้อเพลิงของเขาที่มีอยู่เนี่ย คือมันเพียงพอนะครับผมกับหน้าหนาวของเขา คือผมมองว่ามันน่าจะผ่านไปได้นะครับผมนะ ถ้าถ้าเป็นประเด็นนี้นะครับผมแต่นะครับผมจีนเปิดเมืองนะครับผม ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งนัยยะทำให้เขาอ่าทำให้BANPUเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาก็ได้นะครับผมเนาะอืม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมขึ้นมาเขาต้องผ่านเส้น trend line สีฟ้าที่ตีกดลงมานี่นะครับผมถ้าเขาผ่านไม่ได้ก็เป็น descending triangle แน่ๆนะครับผมก็ขึ้นไปชนเส้น trend line แล้วก็ย่อลงมานะครับผม อ่าราคาก็จะบีบอัดบีบอัดลงมาแล้วก็พรึบนะครับ สำหรับBANPUเนาะอืมสั้นๆเนี่ยอาจจะมีเด้งให้เห็นนะครับสำหรับBANPU โอเคไปต่อกันที่HANA อืม ทำ bearish อย่างต่อเนื่องนะครับผม คือผมมองว่า เขาน่าจะลงมาเนี่ยอยู่ในกรอบอ่า สี่สิบแปดบาทแล้วก็ห้าสิบเอ็ดบาทนะครับผม ย่อลงมาทำขึ้นสองเนาะ เพราะว่าอะไรเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ย คือ High เนี่ยมันย่อลง ย่อลงย่อลงนะครับผมแต่ราคาเนี่ยมันขึ้นไป มันขึ้นไปทำ High ใหม่ด้วยซ้ำเนี่ย ยังไงก็ย่อยังไงก็ต้องย่อนะครับผมต้องย่อลงมาทำขึ้นสองก่อนนะครับ สำหรับ HANA เนาะใครยังไม่มีของเนี่ย ใจเย็นๆนะครับผมย่อลงมาให้เก็บแน่ๆนะครับผม ห้าสิบเอ็ดบาทสี่สิบแปดบาทนะครับผมแล้วก็ อ่าสี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์เนี่ยคือมันมันไม่ควรลงมาแล้วแหละที่จริงสี่สิบแปดบาทน่าควรที่จะรับให้มันได้นะครับผมอืม แต่ก็แบ่งแบ่งไปสักสามไม้นะครับผมห้าสิบเอ็ดบาทสี่สิบแปดบาทสี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับผม สำหรับขึ้นสองที่กำลังรอให้เขาย่อลงมานะครับผมนะ ดูตรงเมาส์นะครับขึ้นไปทำขึ้นหนึ่ง เนี่ย ทำไฮใหม่เฉยเลยนะครับผมน่าจะเฮือกสุดท้ายแล้วมั้ง HANA เนี่ยยังไงก็ต้องย่อลงมาทำขึ้นสองนะครับผม ขึ้นไปขึ้นหนึ่งย่อลงมาขึ้นสองนะครับผม เนี่ย bearish นี่ชัดเลยนะครับผม อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ bearish divergence ชัดเจนมากๆนะครับผมอืม ยังไงซะก็ต้องย่อลงมาแน่ๆนะครับ อืมในเมื่อเขาทำไฮใหม่ เดี๋ยวเราลองมาวัดดูซิ เดี๋ยวลองวัดฟิโบดูนะครับผม อ่า แถวๆหกสิบแปด เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ อ่า แถวๆ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวทิ้งแนวรับไว้ให้อีกเส้นหนึ่งนะครับผม ก็เขาทำให้ใหม่นะครับ อ่า ถือว่ามีนัยยะอีกบริเวณหนึ่งนะครับผม ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้แมทกับไส้เทียนนิดนึง อืม สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ สี่สิบสาม อ่ะ ใส่เป็น อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวถอยกราฟสักหน่อย ก็ แถวๆสี่สิบสามบาทนะครับผม อันนี้มันเดี๋ยวนะ เอาสี่สิบสามบาทห้าสิบดิ อ่า แถวๆสี่สิบสามบาทห้าสิบนะครับผม สี่สิบสามบาทห้าสิบ ประมาณนี้นะครับผม ก็คือไม่ควรที่จะหลุดนะครับผม เขาน่าจะจบขึ้นสองบริเวณนี้เนาะ ก็ สี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สี่สิบสามบาทห้าสิบ แล้วก็แถวๆสี่สิบแปดบาทนะครับผม แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดบาท แบ่งไม้เก็บได้นะครับผม สำหรับ HANA เนาะ ยังไงก็ต้องย่อลงมาทำขึ้นสองซะก่อนนะครับผม อืม สำหรับ HANA ทำแบริชซะขนาดนี้นะครับผม คนที่ไม่มีของก็เก่งมือรอได้เลยนะครับผม ต้องเก่งมือรอแล้วนะครับ จังหวะนี้ นะ ถ้าใครแบบชอบหุ้นตัวนี้ก็ รอเก็บได้นะครับผม ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับผม แบ่งสักสี่ไม้ตามนี้ก็ได้นะครับผม ห้าสิบเอ็ดบาท สี่สิบแปดบาท สี่สิบห้าบาท เจ็ดสิบห้า สี่สิบสามบาท ห้าสิบตังค์นะครับผม อืม สำหรับ HANA เนาะ ใจเย็นๆนะครับผม คือมันเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ย เขาขึ้นมาปิดเก็บเนี่ย ตรง ห้าสิบเก้าบาทเนี่ย ได้แล้ว ได้ตั้งนานแล้วนะครับผม อืม ก็เราไม่ได้ตามตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะถ้าเราตามช่วงแรกเขาเราเห็นเขาทำ divergence เนี่ย เราน่าจะมาคุยกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม มันน่าสนใจตรงตรงนี้นะครับผมคือเขาทำ bullish เสร็จปุ๊บเขาเด้งขึ้นไป เด้งขึ้นไปแล้วเขาย่อลงมาใหม่ทำ bullish ใหม่นะครับผมก็เข้าใหม่นะครับผมอืม เราอาจจะแบ่งไม้ออกนะครับผมพอเขาย่อลงมาแล้วก็เก็บใหม่นะครับผมแล้วขึ้นไป ขึ้นไปรอบนี้ก็ถ้าคนมีของก็น่าจะแบ่งออกบ้างนะครับผมเวลาเขาย่อลงมาทำขึ้นสองเนี่ย จะได้มีกระสุนเก็บนะครับเนาะอืม แล้วก็เผื่อมันผิดแผนอะไรขึ้นมาตลาดแบบ เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดอย่างเงี้ยอืมมันจะได้ไม่กำไรทิพย์นะครับผม แบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้ขายนะครับผม อืม เดี๋ยวไปดูที่โบกดิ เออเขามองยังไงนะครับสำหรับ HANA ก็วันที่สิบแปดนะครับผม อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเนาะทิสโก้ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่หกสิบบาทใกล้แล้วเนี่ยจวนเจียนแล้ว อืม เค เอส มองว่า outperform market ก็คือแข็งแกร่งกว่าตลาดนะหกสิบสี่บาทนะครับผม target price ของเขาที่ให้ไว้ อืม ก็ เป็นขาขึ้นนะครับผมเป็นไซเคิลใหม่นะครับผม ขึ้นไปทำขึ้นหนึ่งต้องย่อลงมาทำขึ้นสองนะครับผม คนไม่มีของรอก่อนนะครับ สำหรับ HANA เนาะ อืม โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปเนาะก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับผม